ワンピース bounty rush。
โอเคครับผมเกมแรกนะผมมาอยู่กับตัวละคร Shanks มารินฟอร์ดนั่นเองนะผมหรือว่า Shanks สายหมัดสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะไปดึงธงสองแล้วกันนะผมแต่ว่าจะไม่บวกมากนะผมเราต้องการ stack ก่อนนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมแล้วก็ดึงธงไปก่อนนะผมเผื่อว่าจะมีใครแหลมมาเราอาจจะได้ stack ก็ได้นะผมพูดปั๊บโรเจอร์วิ่งมาปั๊บก็หยุดสงครามครั้งนี้เอาสวนไปก่อนนะผมย้อนลงมาปั๊บแล้วก็กิฟเฟน slash ครับผมเอาแตกหนึ่งนะผมเหลือโอเด้งไปครึ่งหลอดนะผมมาโอเด้งจะเล่นหรือเปล่าเรามี stack แล้วนะอุ้ยงั้นปล่อยให้เขาเล่นเลยแล้วกันนะผมเราไปเล่นธงกลางแล้วกันนะผมให้ Shanks วิ่งเล่นไปนะผมเฮ้ยดึงเลยเพื่อนดึงเลยเดี๋ยวผมตั้งเคาน์เตอร์มาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้เอาแตกจริงครับผมแล้วอุ้ยลืมไปเราไม่ใช่ Shanks วิ่งเราเป็น Shanks หมัดเผลอดึงธงเฉยเลยมาเลยน้องงูน้องงูนึกว่าโหดเดี๋ยวเหรอเรามี2 stack นะบอกก่อนนะผมมาครับผมตั้งเคาน์เตอร์ตีไหมไม่ตีโอ้แตกเลยนะผมเอาโดน Shanks หมัดตีไปนะผมไม่เป็นไรครับผมรออยู่ตรงนี้ฮะหามุมปาดนะผมขอปาดคมๆคิดไปไหน กิฟฟอน slash นะผมโดนไปครึ่งหลอดนะผมตามไปเก็บงานก่อนฮะเคาน์เตอร์เรายังไม่มี dodge perfect เข้ามาผมตีตีตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้ไม่ได้ stack นะผมโดนเอสเขาเก็บไปก่อนนะผมแล้วเอสยามาแบบนี้โดดใส่เราหรือเปล่า dodge หลบเอานึกว่าจะมาตีเรานะผมเราหลบไปก่อนนะผมเพื่อความปลอดภัยนะฮะมาเอสยามาจะเล่นกันไหมเราจะเล่นกันหรือเปล่าโดดไปนู่นแล้วนะผมไปตามไปครับผมตามไปเลยนะฮะมีเคาน์เตอร์รอจังหวะนัวตั้งเคาน์เตอร์รอแล้วก็ว้าวไงล่ะโอ้โหเฮ้ยใครมาใครมาใครมาเราติด boost แบบนี้แต่ว่าโดนเคาะมาก่อนนะผมไม่เป็นไรมีกิฟฟอน slash แล้วนะผมรอเลยฮะเราหามุมได้เลยครับผมปาดตรงไหนดีเฮ้ยตัวบนดีกว่าครับผมตัวบน dodge ไม่ dodge dodge ไม่ dodge dodge ไม่ dodge dodge ดิเอ้า dodge เฉย dodge ก็ โดนปาดเลยครับผมโอ้โหเขามีการตายได้นะผมแต่ว่าเขาไม่ยอมแล้วเขาไม่ dodge แล้วคราวนี้เขาดึงธงเลยนะผมโอ้โห fail เลยตีเข้าไปครับตีธรรมดาตีธรรมดานวดเข้าไปนวดเข้าไปตายเรียบร้อยผมได้มา3 stack แล้วนะผมดึงธงครับเพื่อนงั้นเราดึงเองไม่เป็นไรเราดึงได้เราดึงได้โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาวงไฟก่อนนะผมจะได้กดเคาน์เตอร์ได้นะผมเฮ้ยเอ็ดจะมามีคนโดดลงมาสวยแบบนี้เตรียมตัวเลย dodge โชว์มาหนึ่งทีแล้วก็ตีหลอกตีหลอกเข้าไปอุ้ยโดน knockback ก่อนโอ้โหไม่ทันได้กดเคาน์เตอร์เลยบ้าเอ้ยคิดรอคิดรอใจเย็นใจเย็นตั้งเคาน์เตอร์รอนี่ไงหยุดสงครามแต่มันอมตะไงโอ้โหเราโดนตัดเลือดนะผมปาด ล้มก่อนบ้าเอ้ยอุ้ยโอ้โหชิบหายละชิบหายแล้วแบบนี้ไม่ดีแน่โดนตัดเลือดแบบนี้ต้องหนีแล้วฮะต้องออกมาตั้งหลักก่อนเลยครับผมอันตรายจัดๆนะผมปกติแล้วเวลาตัวละครเราเนี่ยโดนตัดเลือดหรือโดนสถานะต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยมี buff defense นั่นเองนะผมทำให้ถึกขึ้นมากๆเลยนะผมแต่จังหวะนี้เอาหายแล้วอย่างนี้ก็สวยดิต้อง kill ใครสักคนเพื่อเด้งเลือดนะฮะแต่ตอนนี้ตรงกลางนี่นัวจัดๆเราหามุมเล่นไม่ได้เลยนะผมถ้าเข้าไปพลาดคือแตกเท่านั้นเลยนะผมเฮ้ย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 โอ้โหมีถาดแบบนี้ก็สวยดิครับผมผอมบวกเอาหาเรื่องแบบนี้ถึงที่เลยมาดิมาดิจะไปไหนจะไป ไม่ได้ฆ่าอีกแล้วนะผมโดนเขาฆ่าไปก่อนนะผมโอ้โหเซ็งเลยรอกิฟฟอนสแลกก่อนจบแล้วกันนี่ไงแตกหนึ่งสุดท้ายนะผมก็จบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะผมสำหรับ Shanks มารินฟอร์ดนั่นเองนะฮะ
そろそろ取りに行こうか。とびっきりの酒を用意しろ。
โอเคผมมาอยู่กับตัวละครตัวถัดไปนะผมกับ Shanks FilmRed นั่นเองผมสายหมัดสีเขียวนะผมใน meta ปัจจุบันนะผมโชคดีที่ว่าตานี้ไม่มีน้องงูนะผมตัวละคร Shanks ตัวนี้สามารถกลับมาเล่นได้ง่ายๆเลยนะผมถ้าไม่มีน้องงูนะเพียงแค่น้องงูหายไปจาก meta เนี่ย Shanks ตัวนี้จะกลับมาเก่งมากๆเลยนะผมเราก็เปิดก่อนเลยแทงทะลวงไปก่อนเอารุจิจะห้าวลุกขึ้นมาผมได้ลมลันเอาหายโอ้โหฟันลมล้วนๆรุจิมันไปนู่นได้ยังไงอ๋อ skill 2หลบไปผมอาคาเดี๋ยวผมเล่นเองผมจัดเองผมเล่นได้โอ้โหทำล้มไปไม่เป็นไรครับผมมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาครบ3ชุดพอครับผมเรียบร้อยเฮ้ยเลลี่ไม่ไหวแล้วต้องเล่นแล้วเลลี่ตัวนี้ต้องจัดหนักๆแล้วเพราะว่าทำเช็คข่าวไว้เยอะมาดิ1 2แล้วก็ผมแดงลมลัน ให้มันได้อย่างนี้ตอนเจอกับ Shanks ขาวให้มันได้อย่างนี้มารังแกเราไว้เยอะไงเราก็ต้องเล่นคืนเอ้ยใจเย็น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 นะครับพี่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 ครับโอ้โหสีน้ำเงินนี่ห้าวจริงๆเลยอย่าลืมนะว่าเราเป็น Shanks เขียวอดีตเคยโหดนะผมแต่ตอนนี้ก็ยังโหดอยู่ไงเอา stun เอา stun stun เอ้ย มากันให้หมดมากันให้หมดทีเดียวออกนอกธงทำไมจ้าแทงทะลวงไปก่อนนะผมเอาแคคเกอร์เดี๋ยวปิดงานให้ก่อนเลยเอาตีไปหนึ่งทีเอาไม่แตกนะผมเลยนิดเดียวต้องเก็บงานนะผมตีบูทแบบนี้ก็เอาเดินอ้อมเดินอ้อมแล้วก็ตีซะเลยนะผมเดี๋ยวโรเจอร์โรเจอร์ผมแดงแทงทะลวงเอาไม่ทันแล้วมันกระเด็นไปก่อนนะผมโอ้โห พลาดเลยนะฮะมาค่อยๆนวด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 ตีทีละ20,000ตีทีละ20,000ตีธรรมดาก็ตายตีธรรมดาก็ตายได้นะผมโอ้ยโรเจอร์มันไม่ใช่ Shanks ขาวนะผมไม่ตีนานขนาดนั้นหรอกไปไหนโรเจอร์ลมลันไปก่อนนะผมโดนไปหนึ่งทีจะเกือบแตกนะผมล้มเลยนะฮะคือการตายเด้งนั่นเองนะผมแล้วก็ตีธรรมดาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห 7,200นะผม damage อย่างสุดผมแดงลมลันรุจิจะไปไหนจ้าโอ้โหโดนไปหนึ่งทีนะผมเกือบครึ่งหลอดนะผมโดนตัด max HP ด้วยแต่ว่าฮาคิเราหายนะผมเอ้าเพื่อนเก็บการให้นะผมสวยงามมากครับผมตอนนี้ stack เราค่อนข้างเยอะนะผมพอ knockback ไปหลายตัวมากๆนะผมเอาเลลี่ดำโอ้ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์อยากเล่นด้วยเลยมานี่สิมานี่สิอาจารย์ลมลันหน่อยสิขอสักทีอุ้ย โดนนิกาส่งมาด้านล่างนะผมอะไรกันครับเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปเอาคืนครับผมนิกาครับผมโอ้ยเดี๋ยวค่อยเล่นกับนิกานะผมเล่นกับแคคเกอร์ก่อนนะผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องมีฮาคินะผมแล้วก็ต้องไปโดนนิกาด้วยก็ใช้ตรงนี้ไปก่อนนะผมแล้วก็มาแคคเกอร์ลงมาแบบนี้ก็สวยเลยพอดีเลยพร้อมสู้ครับผมลุกขึ้นมาแล้วก็เอ้ยเน็ตเด้งเน็ตเด้งเฉยเอากันตายเด้งแล้วกันตายเด้งหรือเปล่ามาดีมาดีเอ้ยเอ้ยนอกธงนอกธงออกนอกธงก็ต้องโดนนะผมโอเด้งครับผมแล้วก็นิกะอย่างนั้นแล้วก็แทงทะลวงไปก่อนนะผมเอาหายเลยแต่ว่าฮาคิเราก็หายเช่นกันนะผมแล้วดูนั่นดูข้างบนนั่นสิโอ้โหโรเจอร์ดำนะผมมันขึ้นไปป่วนฝั่งบ้านเรานะผมต้องคอยขัดแล้วไหมฮะต้องคอยขัดแล้วไหมฮะเฮ้ยอาคาไหวปะเนี่ยนายเดี๋ยวไม่เป็นไรให้อาคาเล่นไปเราลองกันลุจิแล้วกันลุจิขอสักทีเอาแตกเลยนะผมก็จบไปที่ร้อยผมสำหรับเกมที่2นะผมสำหรับตัวละคร Shanks FilmRed นั่นเองนะฮะ
そんなに怖いか。
โอเคครับผมมาอยู่กับเกมสุดท้ายนะผมกับ Shanks คามุสลีนั่นเองนะผมรอบนี้เรามากับปาร์ตี้นะผมของ 4E นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราจะบุกธง B ก่อนเลยแล้วกันนะผมมีเพื่อนเรากันให้อย่างนี้เราก็อุ่นใจนะผมเราก็ไปบุกได้อย่างสบายใจนะผมเอาเป็น Shanks มาขอเปิดก่อนด้วย skill 2แล้วก็ปาดเลยแล้วกันไม่รู้ว่าใครจะดีใครได้เอาสำนักเดียวกันเลยไม่เป็นไรครับผมตีธรรมดาให้ล้มแล้วผมเส้นเหรียญที่เราใช้เนี่ยถ้าทำให้เขาล้มเนี่ยย่น cooldown skill 2เราจะมาเลยผมเอาล้มไงล้มแล้วไง cooldown skill 2เราจะมาไวนะผมถ้าเกิดทำให้เขาล้มเรื่อยๆนะผมนี่ไงนี่ไงล้มอีกแล้วไงเราดึงธงรอครับผมจะได้ย่น cooldown skill 2ไปด้วยเลยมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปไหนละจ๊ะเอาแตกเลยนะผมได้กลิ่นข่าวเลือดมีคนใกล้ตาย skill 2ใกล้มาก็แทงทะลวงไปก่อนเอา instant kill ไป1นะผมมันมีอีกตัวใกล้ตายก็ปักตะไคร้อีกรอบหนึ่งนะผมย้อนออกมาปุ๊บก็ข่าวมุกสาลีอีกรอบเอาแตกนะผมอุ้ยมาอีกตัวโอ้โหน้องงูมาไม่หยุดมาไม่หยุดจริงๆนะน้องงูตัวนี้นะผมตีตัดไฟก่อนนะผมแล้วก็เตรียมตัวเอาล้มไปแล้วไงเตรียมตัวใช้ skill 2เขาโฮกิฟอนแทงทะลวงครับผมกิฟอนปักตะไคร้อีกรอบนึงเอาหายนะผมแล้วก็ดึงธงคืนเลยฮะรีบดึงด่วนๆนะผมเขาน่าจะไม่มีตัวไหนมาขัดเราได้แล้วนะผมโอ้มีลูฟี่ด้วยว่ะฟี่เอ้ยโอ้โหคนยักษ์เดินผ่านตกใจหมดนะผมทีมเรานะฮะไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามนะผมโชคดีที่เป็นทีมเราถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามต้องหนีนะแทงทะลวงไปก่อนนะผมเพื่อทักทายแล้วก็ขามูสลีอีกทีนึงเอาเกิดใหม่นะผมไม่มีฮาคิก็เกิดใหม่อย่างเดียวนะผมเฮ้ยรุจิจะเล่นแล้วนายจะเล่นหรือเปล่านายโดนปักตะไคร้เข้าไปก็แตกได้นะผมเฮ้ย Shanks มาเฮ้ยมันปักตะไคร้ใส่คนยักษ์เราเราต้องตีมันแล้วก็ปักตะไคร้ใส่มันคืนสวยครับผมมีไก่อยู่ตรงนี้แต่ว่าเราเลือดเต็มนะผมน้องงูไปหน้าบ้านนะผมงั้นเราก็เอาเลยแล้วกันนะผมสำหรับธงนี้นะผมน่าจะไม่มีคนกลับมาหรือเปล่าน้องงูเกิดใหม่แล้วก็บินไปธงนู้นไงธงนี้ก็ฟรีอีสปอร์ตเดี๋ยวผมเรียบร้อยผมน่าจะดึงได้นะครับผมถ้าเกิดน้องงูไม่ warp กลับมาก่อนนะเอามาพอดีก็ไม่ทันแล้วไงต้องตัดไฟก่อนนะผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะผมตัดไฟไปก่อนครับผมแล้วก็แทงทัดลวงเพื่อเติมฮาคิแล้วก็ปักตะไคร้อีกรอบนึงเอาเกือบแตกนะผมถอยออกมาเว้นระยะห่างนะผมโควิดนะผมแล้วก็หันไปขามุกซาลีเข้าไปยังไม่แตกดันติดบูทพอดีไงโอ้โห ติด boost ได้จังหวะเกิน เมื่อกี้คือถ้าไม่ติด boost เนี่ยน้องงูแตกแล้วนะผมโอ้โหดันติด boost เฉยเลยเริ่มแย่ละเริ่มแย่ละดอทเอามาก่อนฮะตีเข้าไปครับตีเด้งเลือดตีเด้งเลือดก่อนฮะฮาคิเราหมดไงโอ้ชิปละแต่ไม่เป็นไรครับผมเราจะมาแล้วฮาคิใกล้มาแล้วแค่ยื้อไว้ยื้อไว้ก็พอแล้วก็ผมแดงแทงทัดลวง instant kill ไปนะผมเรียบร้อยไม่รอดนะผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนดึงมีคนเนียน ดึงเสร็จแกไม่รอดแน่รอเลยขามุสาลิ หายโอ้ยโดนอะไรครับเนี่ยโอ้โหโดนน้องงูนะผมตกใจหมดเลยอยู่ดีกระเด็นมาเฉยเลยมาตีตีตัดไฟใกล้แตกรอแล้วผม skill 2มาพร้อม instant kill ไปก่อนเลยละกันเรียบร้อยครับผมเหมือนมีตัวอยู่ใกล้ๆธงสองบ้านเขานะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องงูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งนะตีโอ้ไม่ทันว่ะชิบหายละแล้ว Shanks ก็มาอย่าเพิ่งลุมผมโอ้โหโดนสองเด้งโดนอะไรไม่รู้นะผมแต่รู้แต่ว่าโดนสองเด้งนะฮะมาอย่าเพิ่งหนีโอ้โหไปแล้วนะผมแล้วก็แทงทะลวงไปก่อนนะผมแต่ว่าก็จบไปที่ร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมกับตัวละคร Shanks คามุสลีนั่นเองนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้นะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe